สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะพาทุกๆคนมาที่วัดพระธาตุจังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งวัดแห่งนี้มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานมากๆนะครับ ซึ่งเดิมทีพื้นที่แห่งนี้นะครับ เป็นพื้นที่ของวัฒนธรรมแบบทวาราวดีที่มีความต่อเนื่องมาจากคูบัวนะครับซึ่งเมืองคูบัวเป็นเมืองที่อยู่ห่างจากแม่น้ำแม่กลองออกไปนะครับแต่เมื่อ คูคลองในบริเวณเมืองคูบัวนั้นตื้นเขินนะครับก็เกิดการกันดารแล้วก็มีการย้ายเมืองกันมาบริเวณจังหวัดราชบุรีในปัจจุบันหรือบริเวณพระธาตุแห่งนี้นะครับ ก็มีความต่อเนื่องของวัฒนธรรมทวารวดีที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อทวารวดีที่อยู่ในพระธาตุนะครับแล้วก็ ธรรมจักรนะครับระฆังหินนะครับหรือว่าเป็นพระพุทธรูปหินทรายนะครับก็เป็นวัฒนธรรมแบบทวารวดีซึ่งอยู่ในช่วงเวลาประมาณพุทธศตวรรษที่สิบสามนะครับ แล้วก็ต่อมาในสมัยขอมเรืองอำนาจนะครับก็ได้ ก็ได้รับวัฒนธรรมแบบ ขอมมานะมีการสร้าง พระธาตุ แบบขอมนะฮะหรือปราสาทแบบขอมเนี่ยครอบเจดีย์แบบทวารวดีอีกครั้งหนึ่งนะครับจะเห็นว่าลักษณะเจดีย์ก็จะเป็นคล้ายๆกับเจดีย์แบบลบศิลปะแบบลพบุรีนะครับที่มีพระธาตุเรียงกันสามพระธาตุนะครับ แล้วก็ ซึ่งซึ่งในช่วงเวลานั้นเองนะครับเป็นช่วงเวลาที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคสุพรรณภูมินะครับซึ่งเมืองราชบุรีต่อมาก็อยู่ภายใต้ของ เมืองสุพรรณภูมิด้วย นะครับก็จะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับกันมาโดยตลอดนะครับโดยเฉพาะมีการบูรณะ พระธาตุอีกครั้งหนึ่งให้เป็นศิลปะแบบสมัยอยุธยา นะครับเพราะฉะนั้นพระธาตุราชบุรีพระธาตุสุพรรณบุรีพระธาตุเพชรบุรีนะครับก็จะมีศิลปะที่คล้ายๆกัน นะครับ คล้ายๆกันนะครับแล้วก็จะมีช่วงเวลาที่ เมืองราชบุรีได้ได้ย้ายมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับวัดแห่งนี้ก็จะมีช่วงที่ร้างไปในช่วงหนึ่งด้วย นะครับไม่มีพระจำพรรษาและต่อมาก็มีการบูรณะขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับอันนี้คืออิฐ นะครับ อิฐที่บ่งบอกว่า เป็นมาอยู่หลายสมัยนะครับอันนี้ที่ภาพที่เห็นก็จะเป็น ภายในพระธาตุราชบุรีนะครับ ซึ่งทางขึ้นชันมากนะครับน้อยคนที่จะขึ้นมาบนนี้นะครับข้างบนก็จะเป็น หลวงพ่อทวารวดีแบบยืนนะครับหนึ่งองค์แล้วก็เป็น เป็นพระนาคปรก นะครับอีกหนึ่งองค์นะครับ ซึ่งก็ว่าเป็นว่าเป็นเป็นเป็นพระนาคปกที่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดส่งมาที่เมืองชยราชบุรีแห่งนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นพระวิหารด้านหน้าพระธาตุนะครับ พระพุทธรูปที่อยู่นะครับในวิหารแห่งนี้ก็จะเป็นศิลปะแบบอูทองแบบปลายๆ นะครับอันนี้เป็นกำแพง สมัยขอม นะครับ มีการสร้างกำแพง แบบศิลาแลงนี้ล้อมรอบเลยนะครับ อันนี้เป็นประวัติ ของพระธาตุนะครับ แล้วก็นี่เป็น ภาพพระธาตุนะจะเห็นว่าจะมีเจดีย์ ทวารวดีอยู่ด้วยอันนี้เป็นภายในนะครับ